สวัสดีครับ นี่ก็เป็นภาพการซ้อมของนนทบุรียูไนเต็ดนะครับ วันนี้เป็นการซ้อมวันแรกหลังจากปิดเลกแรกไปนะครับ ก็ในภาพก็จะมีโรเบิร์ตมาให้กำลังใจเด็กแล้วก็มาถ่ายภาพกับเด็กๆด้วยนะครับ คนด้านข้างโรเบิร์ตก็คือมาสเตอร์เนนะครับมาสเตอร์เนนี่ มาสเตอร์เนฟามิโนนะครับ เคยเป็นกองหน้าชลบุรีเนี่ยเป็นคนที่เลือกริกเตอร์เข้าราชบุรีนะครับ ก็โลกมันกลมครับ สุดท้ายก็วนเวียนกันมาอยู่อย่างนี้ครับ โรเบิร์ตก็เป็นคนให้สัญญา ฉบับแรกฉบับที่ 2 กับริกเตอร์นะครับ นี่ก็ โรเบิร์ตโปรคูเรอร์ครับมาให้กำลังใจแล้วก็มาแนะนำวิธีการ เล่นฟุตบอล วิธีการเพื่อที่จะชนะได้อ่านในเพจก็อาจจะมี เสริมเพิ่มเติมผู้เล่น ในเลก2นะครับ คอยติดตามนนทบุรียูไนเต็ดด้วยนะครับ นี่ก็พี่โจ้ครับ ชนะพงศ์ศรีคงอยู่ครับก็เป็นผู้จัดการทีมนนทบุรียูไนเต็ดครับกับโรเบิร์ตเปอร์คูเรอร์นะครับ โดยส่วนตัวชอบภาพนี้มากเลยครับ ภาพนี้ ริกเตอร์โมงยังไงครับ ขึ้นโมง น่าจะคิดว่าขึ้นโมงนะครับเนี่ยกระโดดอย่างนี้ ไม่แน่ใจว่าโมงแบบไหนน่าจะแรงพอสมควร ชอบมากครับ ขอบคุณภาพจากพี่เตย สำหรับนักเตะเยาวชนของนนทบุรียูไนเต็ดก็ เรียน ที่โรงเรียนไทรน้อยนะครับนนทบุรีครับ ก็ขอบคุณโรงเรียน ขอบคุณผอ.ขอบคุณ รองสุชาติด้วยครับ ขอบคุณคุณครูทุกๆท่าน ก็นี่ก็เป็นการซ้อมถ้าสนุกสนาน มันก็จะทำให้เรามีความสุขแล้วก็ซ้อมได้เก่ง แล้วก็รักในการซ้อมด้วยนะครับ art กราฟิกช่วงนี้ก็อาจจะ เลอะเทอะ ด้วยตัวหนังสือไปนิดหน่อยนะครับ อาจ จะดูรกไปหน่อย แต่ว่าก็เป็นธีมช่วงนี้ อันนี้ก็เป็นการซ้อมของริกเตอร์ครับริกเตอร์ก็หมายเลข7นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องเราด้วยเพจเราด้วยนะครับ อย่าลืมครับ นี่ก็น่าจะซ้อมเสร็จแล้วครับ ก็เลยมาพูดคุยกัน ในทีม คิดว่าประมาณนี้ เดี๋ยวคราวต่อไปก็จะแนะนำโค้ชแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการ warm down นะครับ ก็ อันนี้เอา ถ้าอยากดูภาพทั้งหมดของทีมก็จะมีที่เพจแล้วในเพจของนนทบุรี แล้วก็ที่ผมแชร์มาในเพจ The Richter ก็มีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ